สวัสดีครับ วันนี้เรา Flydigi Thailand มีสุดยอดจอยมาแนะนำซึ่งก็คือ Flydigi Vader ทู Pro เป็นจอย multi-platform ใช้งานได้กับ PC Android iOS และ Nintendo Switch โดยในกล่องจะมี ยู เอส บี Wireless สำหรับเชื่อมต่อไร้สาย และสาย Type C สำหรับชาร์จและเชื่อมต่อ ตัวจอยมีไฟ RGB แสดงที่โลโก้ของ Flydigi และสามารถตั้งค่าไฟได้ถึง สิบหกจุดแปด ล้านเฉดสี โดยผ่านโปรแกรม Flydigi Space และแอปพลิเคชัน Flydigi Game Center การเชื่อมต่อกับ Android เปิดจอย เข้าแอป
เลือกเป็น Flash Play Mode
และเข้าเกมได้เลย สามารถตั้งค่าปุ่มผ่านไอคอน Flydigi ได้อย่างอิสระ และสามารถตั้ง gyro ที่จอยได้ด้วย การเชื่อมต่อ iOS หนึ่ง กดปุ่มบวกและ C พร้อมกันค้างไว้จนไฟขึ้นสีแดงส้ม สอง กดปุ่มบวกและ Z พร้อมกันค้างไว้ประมาณ สิบ วิ รอจนไฟกระพริบ เชื่อมต่อกับ DualShock Wireless Controller ตัวจอยรองรับ MFI ของ Apple เชื่อมต่อและสามารถเล่นได้ทันทีกับเกมที่รองรับจอยอยู่แล้ว อาทิเช่น Apple Arcade และเกมอย่าง Genshin Impact การเชื่อมต่อ PC ตัวจอยเชื่อมต่อแบบ X Input มีทั้งหมด สอง แบบ หนึ่ง ต่อตรงเพียงใช้สาย Type C เสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์ และ สอง เพียงแค่เสียบ ยู เอส บี เพียงแค่ใช้ ยู เอส บี Wireless เสียบเข้าคอมพิวเตอร์ และกดบวกกับ A ให้ไฟสีขาวขึ้น เพียงแค่นี้ก็ใช้งานได้ทันที ตัวจอยสามารถ custom ปุ่มและไฟผ่านโปรแกรม Flydigi Space สามารถ custom ไฟ RGB ได้ถึง สิบหก ล้านเฉดสี สามารถปรับระดับความสั่นได้ ตัวจอยสามารถ custom ปุ่มได้อิสระ อนาล็อกสามารถปรับแกน X แกน Y ได้ และสุดท้ายสามารถตั้ง gyroscope ได้ และสุดท้ายยังเชื่อมต่อกับ Nintendo Switch ได้อีกด้วย สำหรับการเชื่อมต่อ หนึ่ง กดปุ่มบวกและ X ค้างไว้ จนขึ้นไฟสีส้ม สอง เปิดหน้าต่าง controller บนสวิตช์เลือกไปที่ Change Grip ปิดและเปิดจอยใหม่ รอจนเชื่อมต่อกัน เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาจริงๆ กับสุดยอดจอย Multi-Platform Controller ตัวนี้ ณ นาทีนี้พร้อมท้าชนทุกจอย